สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซี ตอนนี้เลยนะคะ ตอนนี้เลย เขาอยากส่ง message หาคุณว่าอะไรคะ ทำไมถึงนิ่งจัง แต่ฉันก็จะพยายาม พยายามให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอมาก แล้วก็รอคอยเธออยู่นะ ให้ฉันไปหาได้ไหม ถ้าเกิดฉันว่างแล้วฉันจะไปหาเธอนะ ฉันอยากไปหาเธอ ฉันอยากเจอเธอเป็นเป็นตัวเป็นๆเลย อยากได้พูดคุยกับเธอ เฝ้ารอคอยวันเวลาที่จะได้พบเจอกับเธอ ฉันคิดถึงเธอมากนะ คิดถึงมากๆเลย แต่ตอนนี้ดูเธอนิ่งจัง ฉันก็กลัวใจเธอเหมือนกันแหละ เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหม ให้เราไปหาได้ไหมเธอ ให้ฉันไปหาได้ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ อยากจะ message มาถามคุณว่า ขอให้ไปหาได้ไหม ว่างไหม อะไรอย่างนี้นะคะ